นายเอกสิทธิ์นะครับงามพิเชษผู้บริหารโรงแรมเชลโชเทลพัทยาครับกล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับพบว่านักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศครับเดินทางมาพักผ่อนที่เมืองพัทยาครับทำให้โรงแรมระดับ4ดาวแล้วก็5ดาวในพื้นที่มียอดจองเต็มครับส่วนโรงแรม3ดาวนะครับก็มียอดจองเข้ามาบ้างบางส่วนโดยส่วนใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาจองห้องพักแล้วก็โรงแรมแบบวันต่อวันทำให้ผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารต่างมีรายได้เข้ามามากขึ้นในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์จึงมองว่าหากมีวันหยุดยาวเพิ่มขึ้นหรือว่ามีเทศกาลต่างๆเมืองพัทยาก็จะได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยว ขณะที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับที่ทางภาครัฐจัดขึ้นก็มีส่วนในการกระตุ้นการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากโดยโครงการนี้ก็กำลังจะหมดไปในปลายเดือนพฤษภาคมนี้และหากมีการขยายเวลาของโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ด้านของนายสุรใจนะครับอัตนาผู้ประกอบการร้านอาหารกล่าวว่าช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นจุดพีคของเมืองพัทยาหลังจากที่พัทยาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเงียบเหงามากแต่ในช่วงสถานการณ์ของวันสงกรานต์ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากซึ่งก็เป็นภาพที่ผู้ประกอบการหลายรายครับก็ต่างดีใจที่ได้เห็นการท่องเที่ยวนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ก็มองว่าถ้ามีการจัดกิจกรรมหรือมีการหยุดยาวเพิ่มขึ้นหรือมีเทศกาลต่างๆเมืองพัทยาเนี่ยจะได้อานิสงส์จากการท่องเที่ยวที่มากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันโครงการของททท.เองเนี่ยก็มีส่วนกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างดีด้วยนะครับซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยก็กำลังจะหมดลงเดือนปลายเดือนพฤษภานะครับ ก็หวังว่า ถ้ามีการต่ออายุโครงการก็จะช่วยกระตุ้นได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าถ้าโครงการไม่ได้ถูกต่อนะครับก็อยากจะให้มีการจัดกิจกรรมหรือเรื่องของการหยุดยาวเพิ่มขึ้นนะครับ
คือถ้าหลังจากนี้นะครับ เมืองพัทยาของเราเนี่ยมีอีเวนต์อะไรใหญ่ๆก็แล้วแต่รวมไปถึงถ้าภาครัฐประกาศวันหยุดอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะฮะผมเชื่อว่านะครับนักท่องเที่ยวจะกลับเข้ามาที่พัทยาเพิ่มอีกอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวหลังจากที่เทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้เข้ามาแล้วได้เห็นแล้วว่าพัทยาเนี่ยมันเริ่มกลับมามีสีสันมีความสนุกสนานขึ้นมามีร้านต่างๆ